สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมพาทุกคนมาพบกับ ลูก ต้นหูกวาง ที่ผมเคยไปตามหาแล้วจะเอามาทำมนกบยางนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า มันจะทำมนกบยางได้จริงไหมมันจะเหมือนกบไหม มันจะเหมือนกบหรือมันจะเหมือนอะไร จากที่ผมเก็บมามันก็ไม่ได้เป็นลูกแบบนี้นะครับมันก็จะมีตะปุ่มตะป่ำขรุขระ มีปีกมีอะไรผมก็เลยได้ทำการตัดแต่งขูดๆแคะๆแกะๆเกาๆแล้วก็นำกระดาษทราย มาถูขัดๆแต่งๆครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะทำมนกบยาง ได้เหมือนกบยางไหมแต่ผมดูรูปทรงแล้วมันน่าจะเหมือน กบยางที่คล้ายๆทรงหยดน้ำนะครับโอเคเราไปดูกันเลยครับ ว่ามันทำได้จริงไหมเริ่มกันเลยครับ ก่อนอื่นก็ จุ่มน้ำยางสีขาวก่อนครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเหมือนกบยางไหมไปครับ เริ่มจุ่มเลยจุ่มครั้งแรกก็ ไม่ต้องเอาหนามากนะครับ การจุ่มน้ำยางสีขาวเพื่อ เป็นรองพื้น ให้กับ สีอื่นๆจะได้ชุบติดแล้วมอง เห็นสีชัดเจนได้ง่ายๆ โอเค ตามด้วย น้ำส้มสายชูครับ ชุบน้ำส้มสายชูเพื่อกันมันไหลมันย้อยนะดูครับว่ามีฟองอากาศไหมถ้าไม่มีฟองอากาศก็ จุ่มได้เลยแต่ถ้ามีฟองอากาศก็ หาอะไรมาแหลมๆเช่นไม้จิ้มฟันหรือเข็มเล็กๆมาแทงให้ฟองอากาศมันแตกครับ ผมจะชุบประมาณสี่รอบห้ารอบประมาณนี้ครับ เดี๋ยวดูความหนาของมันอีกที เดี๋ยวเรามาดูตอนมันแห้งครับ เสียบไว้ก่อน เดี๋ยวกลับมาดูครับ มาดูการชุบรอบสองกันครับสำหรับมวลกบที่ทำมาจาก เมล็ดหูกวาง ชุบรอบสองครับ ก็เหมือนเดิมครับ ชุบสีขาว เพื่อรองพื้นยังไม่ได้ลงสีจริงนะครับแล้วก็เคาะ ประมาณสิบห้าทีหรือสิบหกที ถ้ามีฟองอากาศ ก็จิ้มออกสักหน่อยครับ แล้วก็ทำการจุ่มน้ำส้มสายชูครับ นี่คือรอบสองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันรอบสามครับ โอเค มาเจอกันในรอบที่สามครับ กับการชุบ มวลกบยาง ที่ทำจาก ลูกหูกวางแห้ง มาดูกันว่า มันจะใช้ได้ไหม รอบสามครับ ไปชุบกันเลยครับ ทุกครั้งก่อนชุบ อย่าลืมคน น้ำยางนะครับ เพราะว่าบางทีสีอาจจะนอนก้นได้ แล้วก็เคาะออกเหมือนเดิมครับ เช็คฟองอากาศครับ ถ้าไม่มีฟองอากาศก็ จุ่มน้ำส้มสายชูได้เลยครับ รอบที่สาม เดี๋ยวรอบ รอบต่อไป เป็นชุบสีจริงแล้วครับ สามรอบแล้วนะสีขาว รอบที่สี่จะเป็นสีจริงครับ ผมชุบประมาณสี่รอบครับ โอเค เดี๋ยวเรารอมันแห้งแล้วกลับมาดูกันครับว่าผมจะทำสีอะไร ต่อไปเป็นสีจริงแล้วครับ เราชุบสีขาวมาสามรอบแล้ว เดี๋ยวต่อไปเราเอาสีจริงเลย เอาตัวนี้เอาเป็นสี สีอะไรดี สีอะไรดีวะ เอาเป็นสีแดงแล้วกัน อย่าลืมนะครับ ทุกครั้งที่เราชุบ ต้องคน คนน้ำยางสีหรือน้ำยางขาว น้ำยางที่เราจะชุบเราต้องคนก่อน อันนี้ผมได้คนไปแล้วนะครับ ตัวนี้เอาเป็นสีแดงนะ เดี๋ยวตัวนี้ผมชุบเป็นสีแดงครับ ไปกันเลยครับ เดี๋ยวส่วนลายมัน เดี๋ยวเรารอแห้ง เดี๋ยวค่อยมาทำลายครับ ทีนี้ก็ไล่ดูฟองอากาศครับ รอบนี้ห้ามมีฟองอากาศเลยครับ โอเค เมื่อมันไม่มีฟองอากาศเราก็ชุบน้ำส้มสายชูได้เลยครับ เดี๋ยวเรารอมันแห้ง แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเติมสีสันให้กบตัวนี้กันครับ